สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ตอนนี้เราหยุดถ่ายนะครับ เพราะว่าฝนถล่มกองถ่าย เจกุ้งนอน <laughs>
นอนบ่ได้นอนมาสองมื้อแล้ว
ฝนตกครับพี่น้อง แต่ว่าก็ตกบ่แรงแต่ก็หยุดถ่ายนะครับตอนนี้ เขายังถ่ายอยู่เลยน่ะ ย่างไปหยังตากฝนเนาะ เจ้าของคือบ่ย่างมาพี้ ข้อยสิชั่วปานนั้นติ เคบีเอ๊ย ตอนนี้เราหยุดนะครับ ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เออ เทลงมา เราก็นั่ง
ฝ่าแจ้งนะแต่ว่าฝนตก
ใช่ โอ้ รถบ้านพี่มอดไหม
ตั้งใจว่า
ปิดประตูนอนหลับสบายเลย
เฮ้ย เปิดพัดลมพร้อม
เฮ็ดดีเนาะ เลาหมดจักบาทพ้อ
หกพัน กว่าบาท เจ๊กุ้งเป็นยังไงมั่งความรู้สึกตอนเนี้ย ง่วงนอน เบนซ์มันย่างแด๊ก ๆ ๆ ดีเนาะ
สอยเด้เนาะ
อุ๊ย โอ๊ย กุ้ง เหลืองหมดเลย
เอ้ามันมีอย่างเด้ สอยแต่นอกกางเกงแล้วหลวมมันก็ต้องสอยขึ้นตัว
โอ้ เป็นไงมั่งเฮีย
เหี้ย
เฮีย เฮีย
เฮียใดเดี๋ยวนี้
เหี้ย
เปลี่ยน เป็นยังไงบ้างเฮีย
ตอนนี้ไม่ไหว
เราจะกลับไหมนี่
เฮีย กลับเลยค่ะ
ฝนตกหนักมากเลยครับ
พอ
ไม่หนักหรอกแต่มันถ่ายไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ ป๊าด บักโตนไหม ดาราไหม โอ้ย
ธรรมดา ดังแล้วเดะ
อาดังแล้ว สะออนดาราดังเนาะ
เพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยย่างออกมาพบปะเลยช่วงนี้
ฮะ สะออนดาราดังแหมพี่น้อง ฝนห่ำคอเพิ่นเดะเนาะ ป๊าด ดาราดัง
โอ้ย
อ้าว
ก็จะคือว่าเจ้าของดีปะนักจะมาหาว่าพื้นคนอยู่ฝั่งนี้นะ
เออ
หายผ่านบนจังหวะ
เสียงฝนมันเข้ากล้อง เพิ่นก็เลยบ่ถ่าย
ใช่ เสียงฝนมันเข้ากล้อง ศิลปินในดวงใจคือใครนะ ดารา ดารา เอาดารา
อ่าดารา
เอามาสัมภาษณ์กัน ดารานักแสดง เอา ผู้หญิง เอา
อาพัชราภาเปิด
เอ่อ
ดารานักแสดงนะ
แพท ณปภา
ผู้ใดว่าแพท ณปภา อ๋อ
โอ้แม่บอกเลขสิ่ง
เรซซิ่ง แล้วผู้ชายล่ะ
แม่น
ผู้ชาย
ผู้ชายเวียร์ค่ะเวียร์
เวียร์ศุกลวัฒน์
ศุกลวัฒน์
ถ้านักร้องอะ นักร้อง อ่า สตริง นักร้อง
สตริง
ไทยสากล
ลามนูน
ลาบานูน โอ้ ชอบมากเลยผู้หญิงล่ะ
แม่น ผู้หญิง อือ คือบ่ค่อย ไอ้ เนสกาแฟ
เนสกาแฟ โอ๊ย อันนั้นมันอินดี้อีสานแล้ว ไม่ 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 ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว เอาพวก อัน อันนั้นไทยสากล
ไทยสากล
คล้าย ๆ พวกใหม่ คริสติน่า พวกอันนี้จั่งซี้แหม เออ ลิเดีย อิหยังจั่งซี้แหม
โอ้ยเบิ่งหน้า
เออมักลิเดียนั่นล่ะ
ลิเดียเหรอ
แม่น
คง
ถ้าลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่งหมอลำ
ผู้หญิง
ผู้หญิง บ่ค่อย อั่น เราก็มาเบิ่งหมอลำแหม
อ๋อ ไม่มีเลยใช่ไหม มันก็ต้องมีแหละ เอ่อ ลูกทุ่ง หมอลำ
ใหม่ พัชรี
ใหม่ พัชรี ใช่ไหม อ๋อ
มักคนเสียงใหญ่ใหญ่แหมห้าวห้าว
โอ้มักคน แต่ที่ชอบที่สุดคือ
รวมทั้งเบิดเลยบ่ของนักร้อง
บ่ ๆ ที่ชอบที่สุดคือตอนนี้ ณ ตอนเนี้ย
<laughs>
อ้าว อ้าว
บ่ พู้นหาซอกุ้ง
อ้าว ก็ ก็ถามเฉย ๆ ไง ผู้ใดเปิดเพลงสู
เรือนหลังพู้น
ซอกุ้งตอนนี้ สบายไปแล้ว เอาเตรียมตัวถ่ายนะครับ ห้องน้ำว่างแล้ว
<laughs>
เตรียมตัวถ่ายนะครับ ห้องน้ำว่างแล้ว
พ้อ อั่น หมอลำแม่ยิงเจ้ามักผู้ใด
หมอลำแม่หญิงบ่
มากที่สุด แม่น
หมอลำผู้หญิงเหรอ
ใช่
อืม มัก อั่น แม่ใหญ่ยิ้มว่ะ หมอลำนะ หมอลำที่เป็นหมอลำจ๋านะ
เออ อีกผู้หนึ่งมักผู้หนึ่ง แม่เป้ารัศมี
อ๋อ เสียงดี เป้าแล้วสิ แต่ว่าแม่ยิ้มเลา
แม่น
เลา เลารำโศกเลาหยัง เลา เลารำไห้โลดแหม ขาดปัด ๆ โลดแหม
มักยายเป้า
อืม
ม่วนอีหลี เลาเฒ่าแล้วเลาก็เสียงหลายคือเก่า
อืม วงหมอลำชอบวงไหนมากที่สุด
ชอบทุกวง
เออ อุ๊ย ตอบ ตอบได้ดี ตอบอย่างงี้น่าไปนาน
<laughs>
ได้ไปได้นานนะ ตอบอย่างงี้ ครับพี่น้องครับ ฝนกำลังสิเซานะครับผม มาเบิ่งเด้อพี่น้องฝนตก ถ่าย อ่า เตรียมตัวครับ กลับบ้าน
กลับบ้านจั่งใด ผู้ลางคนทันได้ถ่ายก็มี
ผู้ใด
<chuckles>
ฮึ
เอ้า
ก้อยอุ๋งอิ๋งพ่อโจ
ก้อย อุ๋งอิ๋ง พ่อโจ เงาะ พ่อนนท์ ป๊าด ฉากนี้หลาย
โอ้ เยอะมาก โทร โทรก้อยเร็ว โทรเรียกก้อยมา
พากันสองคนน่ะ
ฮะ สัมภาษณ์กันสองคน
เจ้าเนี่ยเนาะ เอายายกุ้งหลับ
แม่ตง สบายดีบ่ตงเอ้ย ตง
ใครแน่อยู่พอ
บ่มีหมู่แท้เนาะ
พี่ยาน
บ่มีหมู่บ่
บ่เพิ่นสิถ่ายแล้วเราบ่ได้เป็นศิลปินนำเขาเพิ่นสิด่าเอา
เออ รู้สึกยังไงกับที่พี่ พี่อะไรนะ เลาชื่อหยังเกาะ
บ่บอก
บ่แม่น
โตน
โตน พี่โตน รู้สึกยังไงกับพี่โตนน่ะ
น้องโต่ง
ก็เฉยๆนะ
อ้าว เจบี ถ้าสมมุติเรื่องนี้เลาดัง มีคนให้เลาไปแสดงนู่นแสดงนี่ เจ้าสิว่าจั่งใด
เจ้าสิไหวบ่ล่ะ
โอ
เออ
เจ บี
๊ย
เจ้าสิไหวบ่
พร้อมเสมอจ้า ผู้ซอยบีเยอะ
เจ้าสิ บ่ เจ้าสิไปนำเลาบ่
เออ
ไป
ไปอือ
นั่นไปอ๋
ไปเบิดล่ะ
ม
ผู้ช่วยบีเยอะบ่ต้องเป็นห่วงบีลูกเต้าบีปู่ย่าบ่ได้ยาก
อ๋อ ลูกก็ใหญ่หมดแล้วเนาะ
แม่นจ้ะไปได้เบิดทุกหม้อง
อืม สมมุติว่า อ้าว อ่า เสี่ยนนท์มารับบทนี้หน่อย ช่องเจ็ด ช่องสามช่องหยังมาบัดนี้
พร้อม พร้อมเสมอ
พร้อม เจ๊บีพร้อมเสมอนะครับ ช่วงนี้ใครติดต่องานด้าน อ่า
แม่น
การแสดง
ขับรถบ่เป็นบีก็หัดขับจนเป็นแล้ว
อืม เพื่อสิไปนำเลานี่
แม่น ไปได้เบิด ขับบ่เคยขับรถไกลก็ขับได้
อืม อืม ขนาดสายตาบ่ดีเดะเนาะ ก็ยังได้ไป
แม่น
อันนี้สายตาสั้นเท่าใดนี่
แม่น
สามร้อยบ่
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ป๊าด
ป๊าดสั้นกว่าเจ้าอีกพ้อ
เอียงข้างเอียงสามเจ็ดห้าเนี่ย
สั้น
เอ๊ย ข้าง ข้างสั้นสามเจ็ดห้าเนี่ย เอียงร้อยเจ็ดห้า ข้างนี้สั้นสามร้อยห้าสิบ เอียงร้อยหนึ่ง
อืม เทิงสั้นเทิงเอียง
เป็นตาตัดแต่ตาเฮ็ดเลนยากเนาะ
แม่น
บัดนี้ก็ไปตรวจ หมอเขาว่าจั่งใด ลอกไม่ได้บ่
ไอ้
น้ำตาแห้ง
บีใส่คอนแทกเลนส์มาโดน
อืมใส่มา
แล้วตามัน
ตาแห้ง
กี่ปีแล้ว
มันแห้งหลาย
ใส่มากี่ปี
ถ้า ใส่มาแต่สมัยเรียน
โอ
ป๊า
้
ด
ใส่ตั้งแต่ แต่รู้ว่าสายตาสั้นน่ะ
มัน
ตั้งแต่ ตั้งแต่เรียน ปวช. ปีหนึ่งอะ บัดนี้ บัดนี้มีใส่บ่ได้อยู่สองปี แล้วมาใส่แว่นอยู่สองปี ตอน ตอนมีไอ้ที ไอ้ทีนี่ล่ะ
อืม
หลังจากนั้นที่นี่มา มาหมอลำนำเพิ่นนี่ล่ะมันบ่ถนัดก็เลย
ใส่แว่น
มาใส่แว่นมา เอ๊ย ใส่คอนแทกเลนส์มาตลอดเนี่ยมาอยู่สามปีน่ะ
อืม
ใส่คอนแทกเลนส์มาตลอด บ่บ่เคยได้ถอด
อืม
แล้วตามันแห้งมาก
คันบ่ถอดก็ คันบ่ใส่ก็บ่เห็นหุ่งเนาะ
เทิงถ่ายโทรศัพท์ไง เทิงถ่ายคลิป
แล้วเราก็เล่นโทรศัพท์ตลอด
เอ้า ถ้า ของเจ้านี่ถ้าใส่คอนแทกเนาะ
อืม
แนมไกลไกลแนมเห็นบ่ อ่านหนังสือได้บ่ของข้อยแนมไกลไกลบ่เห็นเดะ
เห็นเห็นจ้ะ
ถ้าใส่คอนแทกมัวเลย
เจ้ายาว
ต้อง ต้องอยู่ไกลไกลแต่
เจ้ายาวหรือ
ถ้าใส่คอนแทก
เจ้าสายตายาว
บ่รู้คือกัน งงคือกัน
เจ้าต้องไปตรวจสายตาใหม่
เจ้าต้องสายตายาว
อืม แต่ว่าถ้าใส่คอนแทกเนี่ย
แต่ว่าอ่านหนังสือเฮ็ดจั่งใด
ฮะ
ถ้าอ่านหนังสือเจ้าอ่านแบบใด
อะ ถ้า ถ้าใส่คอนแทกนี่ข้อยจะบ่ไลฟ์สด ข้อยจะบ่หยังเลย ข้อยบ่เห็นหุ่ง แต่ถ้า
ถ้า
ถ้าไกลเห็นมาก ชัดมาก
พ้อ
นั่น
ถามแหน่ว่า
โอ้ แต่ไกลชัด
เอ้าสมมุติเราสายตาสั้นนี่ตอน
ถ้า
ตอนเราเป็นวัยรุ่น
อืม
บัดนี้เราเฒ่าแล้วเราสายตายาวมันสิพอดีบ่บัดนี้
บ่รู้แหล้ว
บ่ บ่ ไอ้ ถามก่อนว่าเวลาที่เจ้าบ่ใส่แว่นบ่ใส่หยังเลยน่ะ เจ้าอ่านหนังสือเจ้าอ่านแบบใด
ถ้า ถ้าไม่ใส่ ถ้าไม่ใส่แว่นนี่อ่านหนังสือชัดมาก เนี่ย อย่างงี้ชัดมาก อ่านหนังสือก็ชัดมาก แต่ถ้าใส่แว่นเข้าไป มองไม่เห็นเลย
อ่านอยู่จั่งซี้หรืออ่านอยู่จั่งซี้
อ่านจั่งซี้แหล้วนี่
อ๋อ แสดงว่าสายตาสั้น
อืม
อืม
สายตาสั้น
สายตาสั้น
อืมสั้น ไปไสอะ อ้าว เรื่อง เว้าเรื่องความสั้นความยาวให้พี่น้องฟังพี่น้อง เอ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า พู้นน่ะ บ่ทันค่ำคือออกมาแล้วแหม โอ้ ใกล้วัดเนาะ
เอ้าเจ๊บีสรุปเฮ็ดบ่ได้ติบัดนี้
เฮ็ดบ่ได้ ต้องมาพักตาก่อน ช่วงหนึ่งน่ะสุขภาพตาดีมาก
ห้ามห้ามใส่เลยแม่นบ่บัดนี้ ห้ามใส่คอนแทก
ใส่ได้ถ้าบ่อยากเฮ็ดตานะ แต่เราอยากเฮ็ดก็เลยคือว่า
อืม
หมอว่าให้พักลองเบิ่งจักเดือนเบิ่งก่อน
ก็เลยเซาใส่
อ้าว
พักเบิ่งจักเดือนแล้วสิ้นเดือนสิไปตรวจใหม่ เพราะว่าตาน่ะมันแห้งมาก เพราะว่า
ไปที่ไหนกรุงเทพเหรอ?
เรา ไอ้ยันฮีจ้ะ
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดหลายแล้วก็แบบคนอยู่บ้านน่ะก็ไปเฮ็ดหลาย
ต้องรอคิวไหม?
ไม่ ยันฮีเขาตามเคสดี
ไม่ บ่รอคิว
กี่แสน แสนกว่าบาทบ่
หก ห้าหมื่นเก้า
อ้าว คือถูกแท้
หือพ้อ
ถ้า เอ่อ ถ้าได้เฮ็ดน่ะก็คือเสียยอดนี้เลย บ่ บ่ได้เสียค่าตรวจ แล้วก็ถ้าอยากนอนโรงพยาบาลก็คือเสียเงินหนึ่ง หนึ่งพันบาท ตอนเช้ามาตรวจแล้วก็กลับบ้านได้เลย
อืม กลับบ้านเลย
อืม
ถ้าบ่อยาก ถ้าบ่นอนโรงพยาบาลก็คือกลับ กลับไปที่พักได้ แล้วตอนเช้าก็มาตรวจใหม่แปดโมงเช้า
แต่ว่านอนอยู่หั้นก็ดีคือกัน
อ๋อ นอนอยู่หั้น
แม่น
แล้ว
ดี
นอนอยู่หั้นก็ดี
ก็แล้วเนาะยามมื้อเช้าเราก็ค่อย
มันมีโรงแรมให้นอนเลยใช่ไหม?
โอ๊ยเตียงเขาวี
แม่นมันก็เป็น
ไอ พีแหละ
อ๋อ
จ้ะ ก็ ก็คือโรงแรมนั่นล่ะ
มันก็จะปิดตาจนถึงเช้าเลย
แม่น ก็ปิดตา แต่ว่าก็ปิดที่เป็นไอ้นั่นน่ะมองเห็นน่ะเป็น
เป็นรูแต่ว่าเราก็มองเห็นอยู่
แม่นจ้ะ
อืม เอา ๆ สิเฮ็ดนำอยู่
แม่น
ไปมื้อใดเอิ้นแหน่เด้อ
สิ้นเดือนนี้ล่ะ บีรอให้สุขภาพตามันดีจักหน่อยก่อน
นั่นล่ะไป ไปมื้อใดเอิ้นแหน่เด้อ เดี๋ยวทักทักมาหาแหน่
จ้ะ จ้ะ
เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ